พี่น้อง เขาป่ามาเก็บเห็ดจ้า เห็ดเป็นสิ่งเลื่อนลอยที่เขาตามหา แต่ว่านี่ เห็นกับตาเลยจ้าต้นบอกไงผักเมกจ้าผู้ใดรู้จักแน่ผักเมก กินกระป่นปลาทูด้วยจ้า อันแนวนี่แหละมันหลายเก็บมาเลย <laughs> ในป่าจ้าในป่าเคินผักเมกด้วยจ้า ผู้ใดบ่หูจัก ผักเมกเดี๋ยวให้เบิ่งไกลๆอืม
มันส้มๆเหรอ
มันรสชาติมันจะเปรี้ยวๆฝาดๆอื้อหือ
เหรอ เหรอ
ฝาดๆหน่อยๆกินกับป่นปลาทูย่างแซ่บนี่ยอดอ่อนมันจะเป็นสีนี่
พวกป่นพวกลาบ
ลองชิม
อ๋อ
กินได้จะกินได้
เปรี้ยวๆอร่อยอะอร่อย
ลาบปลาลาบหยังแซ่บลาบงัว
ปลอดสารพิษจ้ะปลอดสารพิษ
มันจะแซ่บ
แซ่บแซ่บพี่
อืม
กินกับป่นปลาทูแล้วเก็บ พี่ออมเก็บไปกินบ้านเลยพี่ออมกินกับป่นปลาทู
อืม
ของหายาก
ของหายากเด้นี่
อืม
ปลอดสารล้านเปอร์เซ็นต์
ขากลับจะมาทางนี้ป่ะเลยเนี่ย
บ่ทำ
ฮะ
น่าจะมาอยู่
มาใช่ไหม
พี่น้องข้างๆต้นผักเด้อค่ะ มันก็จะมีลำธารจ้ะลำธาร
อืม
ลำธารจ้า เห็นบ่ลำธาร
เจ๊กูเห็นนี่โคตรดีใจกระโดดแซว
เบิ่งลำธารน้ำไหลลงไปค่ะ ธรรมชาติด้วยจ้า
สาวเชอรี่เห็นนี่ว้าย
ธรรมชาติแฮงอากาศดีมาก ต้นผักใหญ่โตมโหฬาร
ขากลับกลับทางนี้บ่
เออขากลับกลับทางนี้เปล่า จะได้ไม่ต้องยังไม่ต้องเก็บ
เออ กลับทางนี่บ่นี่
กลับทางนี้บ่กลับทางเก่าบ่เออแม่นหักแหกบ่เนี่ย
โอ้ยกินไปแล้วแม่น
กลับป่ะ กลับป่ะงั้นไปก่อน เดี๋ยวมาเก็บใหม่